EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ 4 โมงเย็นกับอีก 20 นาทีนะคะคุณผู้ฟังเราก็ให้มันมีจังหวะของวันศุกร์วันนี้นะคะกับโอไมนะคะจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เธอไม่ชอบฝน คำถามเดิมแล้วเราชอบฝนเหรอเราไม่ได้มีปัญหากับฝน แต่พอฝนตก แล้วการเดินทางลำบากเราติดขัดแค่ตรงนั้นแหละ
อืม อืม
ตัวฝนไม่ใช่ปัญหาเวลาเราพูดอะไรอ่ะคุณผู้ฟังถูกไหม
ถูก
เราต้องระบุเฮ้ยเราไม่ได้มีปัญหาเราไม่ได้ไม่ชอบฝน
อืม
เราไม่ได้มีปัญหามันเราไม่ได้ชอบหน้าฝน แต่เราแค่ไม่ชอบอาการของฝนที่ตกค้างเป็นน้ำที่ท่วม
อืม
ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เหมือนเวลาที่เราจะบอกว่าเราไม่ชอบคนนี้จริงๆเราอาจจะไม่ได้ไม่ชอบเขา
อืม
เราอาจจะแค่ไม่ชอบนิสัยส่วนนี้ของเขาป่ะ
อืม
แค่นั้นเอง มันบางทีมันก็ง่ายนะแต่บางทีมันก็ยาก
ใช่
ในการพูดอะไรแบบนี้แต่มันง่ายสำหรับคนฟังการระบุมันทำให้เขาไม่ต้องเหมารวมป่ะว่าฉันถูกไม่ชอบทั้งชีวิต
อืม
แต่ฉันมีเรื่องแค่นี้เองที่แบบเราอาจจะไม่เข้ากัน ใช่ไหมมันไม่ท้อถอยมากอ่ะเราไม่ชอบนิสัยตรงนี้ของเธอ
อืม
กับฉันไม่ชอบเธอมันผิดกันเลยนะพี่กง
ใช่ๆ
ฉันไม่ชอบเธอนี่แบบเอ้าผิดอะไรวะ
อืม
ทำอะไรผิดวะเนอะป่ะ
อืม
แค่นิดเดียวเองแต่ถ้าบอกว่าเราไม่ชอบส่วนนี้ของเธอแต่ส่วนอื่นเธอโอเคเลยนะ
อืม
เรายังรู้สึกว่าเราปรับปรุงได้ป่ะพี่กวง
ใช่ครับ
ไม่ได้ต้องกลับไปนั่งสงสัยในตัวเองว่า เป็นคนไงวะเนี่ยอะไรเงี้ยนะ
อืม อืม
มันก็ฝึกกันได้นะคะของแบบนี้กับคุณผู้ฟังเราเป็นพูดทุกวันบางทีเราก็ไม่รู้ป่ะ
ใช่
มันก็ต้องค่อยๆฝึกกันไปนะคะชั่วโมงที่แล้วเราคุยกันว่าถ้าคุณมีไข่2 ฟอง
อืม
คุณจะทำอะไรกิน
อืม
พี่กวงเนี่ยเลือกแล้ว
ครับ
ไข่ต้มยางมะตูม
ถูกต้อง
ซึ่งถ้าไข่ต้มเนี่ยมันก็ดูเป็นเมนูที่ธรรมดาดูจืดนะ
ใช่ๆๆ
แต่ว่ายางมะตูมมันก็จะดูมีแบบว่ามี texture
Texture อืม
แล้วก็การใส่แม็กกี้พริกไทยเนี่ยมันก็ช่วย
ใช่ครับ
ในขณะที่คุณผู้ฟัง ไม่ได้ตอบว่ามันเป็นธรรมดาเลยนะ
อืม
ตอบไข่ปาล์ม
อืม
ตอบไข่ขยี้ตอบอะไรแบบนี้แบบกวางไข่ปาล์มคืออะไรวะต้องถามว่ากวางไข่ปาล์มคืออะไรวะพี่กวางก็บอกว่าเหนือพี่อ้อมภาคเหนือ
อืม
ไข่ปาล์มเป็นเมนูอาหารที่มีเฉพาะภาคเหนือซึ่งมีการทำขั้นตอนมันง่ายๆเขาบอกงั้นนะคะก็คือ
ครับ
จากไข่ไก่ปรุงรส ปรุงด้วยเกลือป่น ต้นหอมซอยหรือดัดแปลงให้น่ารับประทานด้วยการแบบ จะใส่เนื้อหมูจะอะไรก็ได้ทำให้สุกโดยวิธีปาม ไอ้ปามเนี่ยแหละคืออะไรก็คือโดยเทไข่เนี่ยลงไปในใบตองที่ห่อเป็นกระทงหลายๆชั้นและ
อืม อืม
นำไปปิ้งบนไฟอ่อนๆ คอยเติมน้ำใส่ใบตองชั้นล่าง
ครับ
เพื่อไม่ให้ใบตองไหม้
อืม
จนไข่สุกเหลือง ในขณะที่คุณผู้ฟังเนี่ยมันก็เลยทำให้เราต้องรู้ไงเพราะคุณผู้ฟังสมมติว่าไข่ปาล์ม
อืม
อะไรวะเนี่ยป่ะเพราะมันมีอีกเยอะเรื่องที่เราไม่รู้ในโลกใบนี้ป่ะคุณฟัง
มันอร่อยนะ
ไม่รู้ก็บอกไม่รู้ป่ะ
อืม
ไม่รู้ก็ไม่รู้
นี่ต้องไปหาลองนะ
ไม่รู้เราก็ต้องลอง
ใช่
ทั้งลองหาว่าไข่ป่ามคืออะไรทั้งลองหากินดูว่ามันเป็นยังไง
อืม ถูก
ในขณะที่คุณผู้ฟังส่งมาว่าไข่ขยี้บอกกวงไข่ขยี้นี่มันอะไรวะ
อืม
บางคนส่งมาว่าไข่คั่ว
อืม
ที่กวงบอกว่ามันคือไข่คนหรือแบบย่อม
อืม
ใช่ไหม scramble ใช่ไหม
Scramble อืม
แต่ว่ามันน่าจะไม่ใช่คนออกมาที่มันเป็น soft อ่ะ
อืม
มันน่าจะค่อนข้างแห้ง
แห้งหน่อยอืม
ก็คือคั่วแล้วก็เลยไปเปิดกันดู
ครับ
สูตรไข่ขยี้54สูตร พอเอ้ยแม่เอ้ย สูตรเดียวยังไม่ไหวเลย
อืม
คือ54พี่อยากใส่อะไรพี่ใส่เถอะ
อยากใส่อะไรก็ใส่ใช่
พี่จะใส่จิ้งจกตุ๊กแกก็เรื่องของพี่
ใช่ถูกต้อง
นึกออกป่ะพี่จะใส่ผักชีก็ได้พี่จะใส่อะไรก็ได้อะ
อืม อืม ใช่
แต่มันก็คือเหมือนไข่คนแหละแต่มันอาจจะร่วนนิดนึงแต่ไม่ได้แห้งแกรกขนาดนั้น
อืม ใช่ อืม อืม
บางคนก็เลือกไข่ข้น
ครับ
แล้วแต่วิธีมันไม่เหมือนกันจริงๆนะ ทางเราก็ถนัดไข่ดาวอ่ะ
ครับผม
เป็นคนชอบไข่ดาวกรอบ
ครับ
ไข่ดาวกรอบนี่หมายถึงข้างนอกกรอบนะ
ใช่ครับ
ข้างในเหลวๆแต่มันต้องกินกับพริกน้ำปลาอีก
อืม ใช่
ก็เลยไปนั่งกดอ่านดูคุณผู้ฟังพี่ขวงก็มาหากันมา
อืม
<coughs> จะได้ดูอ้อมมีสาระบ้าง
อืม <chuckles>
<coughs> เฮ้ยฟังอ้อมก็มีสาระหนูเอ้ยอย่างเงี้ย
ครับผม
การปรุงไข่โดยวิธีไหนที่ได้ประโยชน์ด้านสุขภาพมากที่สุดคุณคิดว่าประโยชน์มันคือมาจากอะไร
ครับ ก็โปรตีนของไข่
ใช่ไหมแต่การปรุงไข่อ่ะคุณคิดว่าปรุงอะไรอ่ะที่มันจะทำให้เก็บปรับคุณภาพมันจะมีผลกับสุขภาพเรา
อืม อืม ผมว่าก็น่าจะเป็นที่ไม่ต้องใช้น้ำมันอะอืม
ต้ม
อืมไม่ต้มก็นึ่งก็ว่าไปอืม
ไข่ต้มคือไข่ที่ต้มน้ำใช่ไหม
อือฮึ
จะกี่นาทีก็แล้วแต่ถนัด
แล้วแต่ใช่
ถูกป่ะข้อดีเขาบอกโปรตีนสูงไขมันต่ำเหมาะสำหรับคนรักสุขภาพทำง่ายประหยัดเวลาเก็บได้นาน
อืม
รสชาติจืดก็อยู่ที่เราจะเอาไปทำอะไรต่อ
ครับ
ไข่ออนเซน
อืม
ก็น่าสนใจไข่ขาวนุ่มไข่แดงเยิ้มไขมันต่ำย่อยง่ายเหมาะสำหรับคนรักสุขภาพแต่ถามว่ามีข้อเสียไหม
อืม อืม อืม
มันอาจจะต้องใช้ความชำนาญ
จริงจริง
ไข่ขาวอาจจะแตกง่ายและเหมาะเฉพาะไข่สดใหม่
ไข่สดใหม่จริงจริงอืม
นี่ไม่มีความรู้เลยนะ
อือฮึ
ส่วนไอ้ทริคเนี่ยก็ไปหาเอาเองแล้วกัน
อืม
ไข่ดาวที่อีฉันชอบ
อืม
แต่อีฉันชอบเป็นไข่ดาวไทยด้วยนะ
อืม
เพราะว่าไข่ดาวฝรั่งมันจะลีนๆหน่อย
ใช่
ไข่ขาวมันจะดูด้านๆนิดนึง
ใช่อืม
แล้วไข่แดงอะไรเงี้ยมันก็ไม่แต่ถ้าไข่ขาวแบบไทยอ่ะมันกรอบๆข้างนอกโอ้โหสีน้ำตาลนี่
ไข่ใช่ถูก
อร่อยกลัวให้ทั่วลิ้น <laughs> อร่อยทำง่ายรวดเร็วไม่จริงเดี๋ยวนี้ไข่ดาวทั่วไปทำง่ายแต่ถ้าไข่ดาวไทยอ่ะ
มีไข่ดาวน้ำอืมอืมใช่ไข่ดาวไทยทำยาก
ทำยาก เดี๋ยวนี้นะถ้าเป็นเมื่อก่อนทำง่ายร้านค้าเนี่ยทำเก่งนะ
อืม
ร้านแบบร้านอาหารตามสั่ง
ร้านอาหารตามสั่งอืม
เดี๋ยวนี้สั่งไม่ค่อยได้แล้ว
ใช่
เพราะว่าเขาก็ลำบากเขาก็ใช้เวลาใช่ไหม
อืมถูกถูก
โปรตีนสูงเหมาะสำหรับมื้อเช้าหลากหลายสำหรับเมนู
อืม
ข้อเสียไขมันสูงกว่าวิธีปรุงอื่นโดยเฉพาะถ้าแบบไทยอ่ะมันต้องน้ำมันท่วมไหม
ใช่แล้วก็เอาน้ำมันค่อยๆราดไข่ขาวไปเรื่อยๆให้มันกรอบอืมใช่
ป๊อกป๊อกออกมาก่อนให้มันมีสีน้ำตาลมันก็เลยมีข้อเสียตรงว่าน้ำมันมันเยอะ
อืม ใช่
ไข่อบคือเข้าเตาอบจนสุกวิธีอาจจะไม่ได้ยากมากเขาตอกไข่ใส่ภาชนะทนความร้อนแล้วก็ใส่นู่นนี่ตามที่ชอบ
อืม อืม
ข้อดีคือไขมันต่ำ
อืม
ปรุงรสได้หลากหลายแต่ข้อเสียเขาบอกว่าใช้เวลานานกว่าวิธีอื่น
อืม
รสชาติอาจจะจืดสักนิดนึงก็อยู่ที่เราปรุงแต่แรกไข่ข้น
อืม
ทำง่ายรวดเร็วปรุงรสได้หลากหลายข้อดีนะฮะข้อเสียไข่แห้งง่ายไขมันสูงขึ้นอยู่กับวิธีส่วนไข่เจียว
อืม อืม อือฮึ
ก็อยู่ที่ว่าสไตล์ไหนล่ะออมเล็ตหรือไข่เจียวบ้านเราถ้าไข่เจียวไทยซัดน้ำมันก็เยอะเหมือนกัน
ใช่ครับ อืม โจกๆใช่ครับ
เพราะว่าน้ำมันเยอะมันถึงจะทำให้ไข่กรอบฟูใช่ไหม
ปูใช่อืม
แต่ถ้าเป็นไข่ฝรั่งมันก็ ไม่ค่อยบางทีใส่เนยด้วยซ้ำป่ะ
ไม่ค่อยอืม ใช่ๆๆอืม
หน้าตางดงามไป ข้อเสียก็มันอาจจะไม่ได้ทำง่ายนะแต่ว่าถ้าไข่เจียวบ้านเราอ่ะ
ใช่ครับ
โอ้ยไข่เจียวไทยวัดใจนะจ๊ะ
อือฮึ
ทำเก่งไม่เก่งก็วัดกันเหมือนกันนะว่าไข่ออกมาจะด้านไหมอมน้ำมันมากหรือเปล่า
ใช่ อืม ถูกถูกถูก
ไข่ไทยเนี่ยเวลาทำบางทีมันอมน้ำมันนะ
ถูกครับ
แล้วพอทำไข่แบบไทยมันจะต้องใส่ว่ากินกับซอสพริกเหรอ
อืม
ซอสพริกอะไรซอสพริกศรีราชาไหม
อืม
ศรีราชารุ่นไหน ใช่ป่ะหรือบางคนกินกับพริกน้ำปลา
ใช่ครับ อืม
แล้วเรื่องมันจะไปถึงพริกน้ำปลาอีก
ใช่
พริกน้ำปลาเนี่ยต้องใส่กระเทียมหรือไม่ใส่
อืม
เรื่องเยอะแต่ถามว่าอร่อยไหมอร่อยเมนูไข่มันเป็นเมนูคู่บ้านนะ
ครับใช่
มันก็ยังเป็นโปรตีนที่เราตามหากันอยู่นะคะก็ ดูแลเรื่องของ สุขภาพกันไปนะคะคุณผู้ฟังในเมื่อสุขภาพเราดูตัวเราแล้ว ดูแล แมวน้อยของคุณด้วย
ครับ
และอย่าไปขโมยอาหารแมวกินนะเราเนี่ยพูดทุกวันพูดเองเราก็อยากกินเองป่ะพี่กวง
จริงครับ
เราพูดเองเราก็อยากกินเองแล้วบางทีเราก็อยากกินอาหารแมวเด็กนะ อาหารแมวเด็กดูน่าสนใจนะคะแต่สิ่งที่กำลังจะพูดคือครั้งแรกในโลกค่ะใหม่กับอาหารเปียกคานิว่าในไข่ตุ๋น คานิว่า Steam Egg เนื้อแน่นตัวแน่นด้วยโปรตีนจากไข่โปรตีน 13-14% ไข่ตุ๋นนุ่มๆกลิ่นหอมทานง่ายอร่อยน่าทานรสสัมผัสที่น้องเหมียวต้องชอบรูปแบบใหม่อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนเป็นทางเลือกใหม่สำหรับน้องแมวนะคะซึ่งคุณจะได้พบกับ3สูตรความอร่อยค่ะมีทั้งสูตรไก่สูตรปลาทูน่าสูตรแกะ High protein and low carbs นะคะมีวิตามิน and ไบโอตินนะคะช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอบำรุงเส้นขนและผิวหนัง non GMO ก็คือใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติที่ไม่ผ่านการดัดแปลงพันธุกรรมลดสารก่อภูมิแพ้ในอาหารไม่มีส่วนผสมของธัญพืชข้าวข้าวโพดกลูเตนข้าวสาลีและถั่วเหลืองไม่มีส่วนผสมของเยลลี่ไม่เติมเกลือ เหมาะสำหรับน้องแมว 2 เดือนขึ้นไปคุณสามารถหาซื้อได้นะคะคุณผู้ฟังง่ายๆค่ะที่ร้านเพชรช็อปชั้นนำทั่วไปหรือช่องทางออนไลน์ที่ Shopee และ Lazada อาหารแมวคานิว่าถูกใจคนรู้ใจแมวนะคะดูแลตัวเองแล้วก็ต้องดูแล สัตว์น้อยด้วยนะพี่กงเนาะที่เราเลี้ยง
ถูกต้องครับ
ล่าสุดเห็นหัวลำโพงยัง
อืม
มีหมูเด้ง อยู่โอ้ยเป็นอยู่ตรงนั้นแล้วเป็นจุดที่เขาจะถ่ายรูปกันใช่ไหมสิ้นปีอ่ะ
อ๋อเหรอ อือฮึอือฮึ
หมูเด้งตัวชมพูอยู่ตรงนั้นเลยจ้าใครผ่านไปผ่านมาตรงนั้นก็แวะถ่ายรูปได้นะคะ
อืม
นางดังจริงนะ
อืม
นางดังเกินนางไปอยู่ในเสื้อยืดด้วยอ่ะ นางไปอยู่ในเสื้อยืดเดี๋ยวจะเสื้อยืดของฝรั่งนะ
อือฮึ
เดี๋ยวจะเอาให้พี่กวงดูเพราะบางทีถ้าพูดออกไปเดี๋ยวมันจะดูการสื่อสารผิดพลาด
อังคารคลุมโปง X สนับสนุนโดย น้ำจิ้มสุกี้พันท้าย ยอดขายอันดับหนึ่ง อร่อย คำไหนคำนั้น ออสเทค อาหารสุนัขและแมว น้องหมาก็รัก น้องแมวก็ love และเริ่มเจ็บคอ <coughs> ให้รีบจบด้วย Propolis Plus
อังคารคลุมโปงกับคุณผู้ฟังอังคารหน้าเจอกันกับพี่แจ็ค The Ghost Radio นะคะยืนหนึ่งเรื่องความอร่อยน้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์อร่อยคำไหนคำนั้นออสเทคอัลตร้าอาหารเปียกซองทูน่าเนื้อขาวคุณภาพเกรดคนรับประทาน เนื้อนุ่มหอมโดนใจเหมียวนึกถึงออสเทคอย่าปล่อยให้ชีวิตสะดุดถ้าเริ่มเจ็บ <laughs> ให้รีบจบด้วย Propolis Plus สเปรย์บรรเทาอาการเจ็บคอค่ะ
อังคารคลุมโปง X